ไปครับ หมุนแบบสิบครั้ง ทุกทีก็จะหมุนกันคนละครั้ง แต่ผมหมุนแบบสิบครั้งเลย ไป และอย่ามือเกลืออย่ามือเกลืออย่ามือเกลือ เอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมนั้นมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็นออฟตัสฟาวคอนเลยนะครับ ผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียม ทนทานนานสิบปี ประกอบด้วยช่างฝีมือดี ไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเล่นเกม ท่องเที่ยวทำงาน หรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุก ลุยเลยออฟตัสฟาวคอนพิเศษสำหรับช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที สามร้อย บาท และอย่าลืมใส่ key code naklas ลดทันทีอีก หนึ่งร้อย บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมด เดี๋ยวจะอดลุ้นเพ ห้า ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชา แนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผม และถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆ ผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละ ลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไลและวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกม ro tactics ใครยังไม่นอนโง่ แล้วมาถึงจุดนี้ได้ไง นะครับผมหลังจากที่ ผมวางมือไปและผมกะว่า ผมจะไม่ลุยต่อแล้วแต่เจ็ดแสนที่ผมตั้งตารออยู่นั้นถ้ากูขึ้น เอ็ม วี พี เอส ได้นะกูไปต่อได้เพราะฉะนั้นแล้วคลิปวิดีโอนี้ ผม fix rate เป็นแอดครับผมแล้วถ้าผมเปิดสุ่มได้แอดขึ้น เอ็ม วี พี ทัน เจ็ดแสน มันก็อยู่ไม่ไกล ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับหมุนแบบสิบครั้งทุกทีก็จะหมุนกันคนละครั้งแต่ผมหมุนแบบสิบครั้งเลย อย่ามือเกลืออย่ามือเกลืออย่ามือเกลือไอ้เนี่ย ดอกเหลืองเฮ้ยแต่ผมเพิ่งรู้นะว่าของมันเอามาอัพ ซี พี ได้เยอะมากๆเลยในตู้สล็อตเว้ยแต่ผมบอกเลยว่าเปิดทีละครั้งดีกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับผมอู้สองพันดอกเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดแสนของเราอาจจะอยู่ข้างหน้า แต่สิ่งที่เราขาดแม่งคือเงินนะดิเอ้ยเงินก็ได้มา เงินก็ได้มาเงินก็ได้มา นี่นี่นี่ โอ้ย เอาอยู่เอาอยู่ลองที่ลองที่เผื่อมีหวัง โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะเฮ้ยขาดเงินเฮ้ยอาจจะมีหวังอาจจะมีหวังอาจจะมีหวังเดี๋ยวผมขอดูสิโอ้ยนี่ก็ตามมาติดติดเจ็ดสองโอ้ยมันก็ยังเพิ่มอีกต่อเนื่อง เฮ้ยต่อเนื่องไปหมุน slot machine กัน รับ รับ ไม่ได้ครับบอกเลยว่ามาถึงตรงนี้แล้วหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ ไปครับ ของรางวัลใน slot machine นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็คือตู้กาชาที่เราสามารถ fix rate ได้ว่าเราอยากจะได้ตัวละครแสงมืดก็ได้นะครับผมแล้วก็จะสุ่มออกตามนี้เลยนะครับมีเศษตัวละครแล้วก็มีโบนัสเหรียญโปลิงสามหมื่นซึ่งแม่งไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ของแดงต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ของอัพตัวละครเออผมก็เพิ่งเห็นของอัพตัวละครเหมือนกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับสุ่มกันยาวๆชูแวบเติม หน้ากากยิ้มหน้ากากยิ้มนี่ ไม่น่ารอดเฮ้บสังเกตสังเกต สังเกตดู ไม่รอดตัดเลย เยอะ กว่าจะได้แต่ละดอกหายากมากนะ สล็อต หวาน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  อาหา โชว์สามหมื่นให้ดูดีว่ามันมีจริงอ่ะใช่ไหมล่ะเออ เฮ้ย ใช้ได้น้ำ เมื่อกี้ได้ เอส เอส ตัวหนึ่งธาตุน้ำ มีหวังนะเนี่ยที่จะได้ขึ้นสตอมมี่ถ้าผมได้ขึ้นสตอมมี่แดงก็อาจจะได้มาอีกสองสามหมื่น เฮ้ยล้ม ทีละอันคุ้มกว่า เฮ้ย ต่อเนื่อง ตังโอเคตังโอเคตอนนี้คือขาดแคลนตังสัสๆ อ่า ทั้งในเกมและของจริงไอ้ตังอะ ตอนนี้ขาดแคลนทั้งในเกมทั้งของจริงอะ ใครจะโดนหน่ง donate ก็ไปตกใจ donate ในไลฟ์ทวิตได้เลย เอาหน่อยเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับสำแดงเดชหน่อยราชงราชาตู้เลดอะไรอะถึงเวลาแล้ว โอ้ย เซตแดง drop เซต damage ด้วย มันเอาเซตซ้ำไปทำอะไรได้บ้างวะเอาไปบวกแค่นั้นเลยเหรอโอ้ยตัวไฟตัวไฟฟ้ากระบอก มันไม่มีรูปหน้าอื่นเลยเหรอวะนู่นนอกจากรูปเนี้ย อ่ะ ว่าไม่ได้ละไม่ได้ละเปิดทีละหนึ่งอันไม่ได้ละไป และ อะไรวะโอ้โหแล้วดูดิจะให้ผมเปิดทีละสิบอันได้ยังไงดูดูสภาพดูสภาพจะให้กูเปิดทีละหนึ่งอันจริงเหรอ ดูสภาพ ดึง skip ดึง skip แสดงว่าไม่มีรูปอื่นแล้ว ดึง skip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  ว้า อ่า no bro โอ้ ทำจริง โอ้โหแม่งต้องแทบจะรอฉากอะ ดวงดีสุดอ่ะรอฉากรอฉาก อ้อ โอ้โหสล็อตที่อุตส่าห์สะสมมาอย่างนาน ถามจริงต้องการันตีทุกอันเลยเหรอเห็นเขาบอกยี่สิบตัวก็ออกแล้วครับนู่นนี่นั่นเห็นกูเห็นโพสต์กันเป็นตับเป็นปลา ของกูไม่เห็นจะได้เลย เฮ้ย เออ ไม่ด่าให้ว่า ให้ตรงให้เตือน ไม่ดีขึ้นเลยนี่อีกเจ็ดสิบครั้งครับเจ็ดสิบครั้งเอ้าแล้วเหมือนเดิมเลยเหรอไม่มีอะไรรีเลยเห็นหลายคนเขาแบบมีสองตัวเงี้ยเราไม่มีเหรอ โอ้โห คือตอนนี้ผมมีแอดหนึ่งใช่ไหมแล้วถ้าผมเอาหินตรงนี้อีกสองนะมันก็ยังไม่ครบ อากูทีเผลอปะนี่ไงหลุดเลยเจริญขอให้เจริญเจริญ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าแอดของผม อัพ ดี เอ็กซ์ อ๋อตังก็ตกใจว่าทำไมแม่งไม่พออีกเหรอมึงใช้เท่าไหร่วะเนี่ย เก้าล้าน ตามมาอีกสิบเอ็ดล้าน แล้วก็บนหัวผมเป็นหนึ่งล้าน เอาละเอาตัวเองละ โหไอ้แต้มเขียวเริ่มเยอะเงินเริ่มขาด แม่งไม่น่าเลยวะผมไม่น่าลืมไอ้เงินนะผมไม่ได้ลากไว้ไง มันเอาไม่ทันนะดิ อุ้ยถือว่าโชคดี ตัวเมื่อกี้ถือว่าโอเคครับอันนี้เราได้มาจากเอ่อไปสุ่มมานะเมื่อกี้ อุ้ยตอมมี่เฮีย เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยหรือว่าเราจะขึ้นได้ อ่ะปะอัปเกรด attack เพิ่มมาอีกหนึ่งเปอร์โอ้โห ตีทีละเท่าไหร่เนี่ย ตีสองล้านสี่เชี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อ่ะไปหมดเลย ห้าสิบหกเมตร พอหรือเปล่าสองคลิกถ้าสองคลิกพอเราขึ้น เราจะปลดล็อกความสามารถ โอ้โหไม่พอว่ะอีกหนึ่งทุกครั้งที่ตัวละครฝ่ายตนเองตัวอื่นรอดชีวิตจะทำให้ damage ที่ตนได้รับลดลงเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้มันเลเวลสามสิบทุกครั้งที่ตัวละครฝ่ายตนเองอื่นๆอ๋อทำให้ damage ลดลง อ่าแต่อันนี้เนี่ยเถื่อนสัตว์ทุกครั้งที่ตัวละครฝ่ายตนเองคนอื่นเนี่ยครับในปาร์ตี้สี่คนนั้นรอดชีวิตนะครับ P damage ของแอดจะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้า ไม่รู้ว่ามันเอา เจ็ดจุดห้า ไปคูณสี่หรือว่าเพิ่มแค่ เจ็ดจุดห้า เอออันนี้ผมผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจอันนี้ไม่กล้า ไม่กล้าบอก โอ้ย ขาดอีกแค่ยี่สิบก้อน ไป ไปไป ไป ไปไปไป ไปไป เลเวลสูงสุดแล้ว โอ้โหแม่งถึงเลยถึงขีดจำกัดกันหมดแล้วครับพวกตัวทองทองบวก เจ็ดหกสอง แปดสองกันเลยเหรอวะ พวกมึงทำของกันยังไงวะ ใส่อะไรบ้างโหแม่งบวกยี่สิบ ดาวสอง สองแสนสอง เอ็ม วี พี ตัวละสองแสน โอ้ชุดกล่องชุดเกราะ บ่งบวกมา โอ้โห ใจไม่แข็งห้ามใช่ไหมเขาบอกกันว่าใจไม่แข็งห้าม กูอยากตีมือตัวเองว่ะคือตอนเนี้ยอ่ะเหมือนด่านอย่างเงี้ยดู เหมือนด่านอย่างงี้ใช่ไหมครับเหมือนด่านเนี่ยแม่งมันต้องมีแบบ อ่ะมันต้องมีคนเล่น นี่ดู โชะ เชะ ตะลิ่งชัน โบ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  เฮ้ยแพ้ไปแล้ว ปาดบู ห้าแสนน่ะ เรียกได้ว่าปาดทีเดียวก็มืดทั้งจอ แอดผม damage แบบล้นหลามมาก ถ้าบวกยี่สิบแล้วฮิวจะไม่มีผลด้วยเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยนี่เห็นปะ คือตอนเนี้ยผมอะ พลาดอย่างเดียวเลยเว้ย ที่ไม่ได้ดองเงินไว้ ไม่ได้ดองเงินไว้แล้วก็ไม่ได้กดมันไม่มีแบบ auto ให้เรื่อยๆดูดูดูเดี๋ยวดูดูแอดผมปาดูแอดผมปา ขอเลยขอเลยขอโทรเลย โทรเลยช็อตนี้ดูดู damage ปาหกแสนเจ็ด คิดว่าไง ผมหัวนี่ไปโดนแบบรุนแรง ซึ่ง ผมแม่งแบบไม่ได้เล่นมาสี่วันนะผมไปติด วันพีซอะสุยเกโอ สุยโอ เด็กผมเด็กฟ้า control ไง แม่งเงยจบแล้วชีวิตกู ผมไปติดวันพีซครับสารภาพโดยตรง ผมไปติดการ์ดเกมวันพีซนะครับผมและ โอ พี ศูนย์ สอง ก็จะออกทหารเรือมาอีก จบกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ลากันไปด้วยการการันตีสล็อตแสงมืด แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปหน้าผมจะเอาแอดผมขึ้นให้ได้ ซึ่งแอดของผมตอนนี้อุ้ย แอดของผมตอนนี้นะครับผมมีโอกาสขึ้นก็คือรอ Magic Stone มาขายไม่ก็เอาแต้มไฟลุกมาซื้อผมก็จะได้แอด เอ็ม วี พี แอดผมก็จะจัดจ้านที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เรียกได้ว่าปาดทีเดียวกระพือกระพือกระพ่อนกระช่อนบ่อนตึ้ง แต่ตอนนี้แล้วก็ ก็คงจะต้องพักก่อน อืมสำหรับวันนี้ ยังเศร้าอ่ะ กูเศร้าเลยว่ะกูเศร้าอ่ะ กูเศร้าอ่ะ เลบูตองเลบูตองเลบูตอง เนี่ย ต้องผ่านด่านยี่สิบเก้า สี่สิบเอาแท่งเหล็กเนี่ยไปตี ให้ขึ้นแดงบวก อืมไปแล้วแม่งเศร้าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน